สวัสดีครับผมจะมารีวิว การทดลองให้ผลไม้ลอยเหลือจม
อ้าวอะไรแรกอะไรอย่างแรกอะไรลูก
แอปเปิ้ลหรือว่ามันไม่ใช่แดงสิครับ
ครับ โอเค จมหรือว่าลอยลูก
ลอยครับ
โอเค
ดูสิครับ
อันต่อไปโอเค อะไรลูกอันนี้
มะเขือเทศครับลอย
โอเค ลอยอ่ะอะไรลูก
กีวีครับ
อ่ะ
ไม่ลอย
ลอยไหม
ไม่ลอย
จม นี่อะไรลูกมะนาว
มะนาว
จมหรือลอยลูก
ไม่ลอย
จม
จม
นี่อะไรลูก
ไข่
จมหรือลอยลูก
จม
โอเคนี่อะไรลูก
ไข่ เป็ด
อ่าฮะจมหรือลอยลูก
จม
อันนี้อะไรมะเขือ
มะเขือ
จมหรือลอยโอเคเนี่ยถั่วพู
ลอย
จมหรือลอยลูก
ลอย
อันเนี้ยมะเขือ ลอย
ลอย
หมดยัง
หมดแล้ว
โอเคสวัสดีเพื่อนๆเลย
สวัสดีครับดูนี่ครับอัน